ญิงจอยซ์ อดิโอล่าค่ะ
ผมชื่อเด็กชายสุภกิจวังษา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลืมชื่อไอ้อาบิส
ชื่อเล่นชื่อไมลีน ชื่อเด็กหญิงเมษาเอมิลี่แบมนะคะ
หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
อยากเป็นช่างภาพครับ
อยากเป็นเออนักสตรีมเมอร์
อยากเป็นนักรีวิวสินค้าแล้วก็ นักย้องค่ะ
รู้จักค่ะ
เออแม่ค้าออนไลน์หรือว่า เออ
ชวนเพื่อนเข้ามาร่วมในเกม
รู้จักนะคะเห็นในไลฟ์บ่อยอยู่นิดนึง มีไลฟ์ขายของค่ะ
I want to be YouTuber. สวัสดีค่ะ It's Joyce here. วันนี้หนูมาฝึกขี่ม้า Golden Horse Riding Club นะคะ ชอบถ่ายวิดีโอแนะนำสถานที่อะค่ะ
อยากเป็นช่างภาพครับ เพราะว่าพ่อผมเป็นช่างภาพครับ พอเวลาพ่อถ่ายรูป หนูก็เห็นคนอื่นมีความสุขก็เลยอยากลองถ่ายรูปบ้างครับ เป็นนักรีวิวสินค้าแบบว่าขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่มีใคร ซี เอฟ เลยค่ะ พูดจริงๆนะเนี่ย เผื่อได้ของกลับมาที่บ้านด้วย ก็อยากให้ทุกคนที่ฟังเพลงหนูมีความสุขค่ะ Can you be my friend?
ผมจะได้เล่นเกมทั้งคืน ผมชอบตัวเอง
รู้จักพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ไหม
อยู่อันดับหนึ่งของโลกเก่ง
อยากเป็นเหมือนเขาไหมฮะ
ไม่
เริ่มถ่ายวิดีโอไปเลยแล้วก็มันก็จะผู้ติดตามแล้วก็อะไรต่างๆมันก็จะมาไปเองเลยค่ะ
ถ่ายรูปให้คนอื่นครับ แล้วก็รับเงินด้วย ยังไม่ค่อยรู้ค่ะ อยากเอาไปเติมเกมแล้วก็อยากมีเงินเลี้ยงดูตัวเองด้วยครับ
เล่นเกมนอน
อืมอืม ดีครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
เย้
ไปกันเลย
พร้อมแล้วครับ
Oh, I would love to be a YouTuber. หนูหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์มากเลยค่ะ
อือฮึเออ
บาย งั้นเดี๋ยวเราไปเป็นสตรีมเมอร์กัน ไป
เดี๋ยวขอลงก่อน
กระโดดเลยกระโดดเลย
กระโดดไงอะผมไม่กล้า
ไป ไปรับน้องหน่อยแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวเราอ่ะไปจัดฉากเพื่อถ่ายวิดีโอรีวิวกันไหมคะ
ดีค่ะ ใช้ที่จะรีวิว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไมค์แล้วก็ไฟ แล้วก็โต๊ะเก้าอี้
เอ๊ะ
ชอบมากมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขาตั้งกล้องคูนัน ซี เอ็ม ที สิบหก นะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าสูงสุดอย่างนี้ สี่สิบสี่ เซนติเมตร ถ้าต่ำสุด ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไอจะให้น้องโชว์ได้ลองเป็นตากล้องหนึ่งวันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไหม
ว้าว เริ่มเลย
ถ้าพร้อมแล้วเรากดถ่ายได้เลยครับ
เอา
อ่ะน้องโชว์ถ่ายวิดีโอกดผิดปุ่มนะ
ได้แล้ว
น้องโชว์ถือกล้องนานอย่างเงี้ยเมื่อยไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ไอเนี่ยเตรียมขาตั้งกล้องให้น้องโชว์แล้วนะยกกล้องขึ้นมาครับไม่ใช่อย่างนั้นครับยกที่คอ
ทำไมหนูมองไม่เห็นอ่ะ
กล้องนี้ไม่ต้องส่องดูนะฮะ
อันนี้คืออะไรอะครับ เหมือนเหมือนเก้าอี้เลย
อันนี้คือโต๊ะถ่ายรูปครับโอเคปล่อยได้เลยครับ
หนีบไว้ไปไปโอ้ไม่นะ
Key light ก็คือแสงหลักไฟตัวแรก fill light ก็คือไฟตัวที่สอง
ลบเงาเลย
ลบเงา rim light จะอยู่ตรงนี้
ว่าแล้ว
rim light เนี่ยจะทำให้ตัวแบบเนี่ยแยกออกมาจากฉากหลังน้องโชคิดว่าต่างกันยังไงครับ
อ๋ออ๋ออ๋อตรงนี้มันมีรอยดำอยู่ มันเป็นเงาอะครับ
ครับ
แต่พอเพิ่มอันนี้แล้วมันไม่มีนะครับ
แล้วพี่ไอจะลองเปิดรูปเทียบกันนะวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะมาลองเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ นี่ก็คืออยู่ที่ข้างในร้านก่อน อุ้ยแอบเห็นมานิดนึง ไปดูใกล้ๆดีกว่า อุ้ยทำไมมืดจังเลยแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูขอแบบแสงก่อน นี่แหละค่ะสว่างแล้ว หนูก็จะมาฝึกขี่ม้าว่าดูว่าหนูจะทำได้หรือเปล่า หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ หนูขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ หนูต้องใส่กางเกงขายาวค่ะ เพราะว่าการขี่ม้ามันต้องใส่กางเกงขายาว แต่หนูใส่กางเกงขาสั้นอย่างนี้มาค่ะ แล้วสักแป๊บนะคะ
เอ้าข้าม
ข้ามไปเลย
ข้ามไปเลย อ่านั่งนิ่งๆก่อนหายใจสบายๆยังไม่ทำอะไรครูยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
คือตอนนี้มันมันเป็นความรู้สึกที่หนูไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย แล้วก็มีความสุขดีสำหรับหนูมากเลย โอเค
ตบคอเขา
Thank you.
วันนี้เนี่ยอาบิทจะเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้พี่ไอจะมาแนะนำสอนอาบิทเชื่อมต่ออุปกรณ์เพื่อที่เราจะเป็นสตรีมเมอร์กัน
มีที่นั่งให้นั่งปะ
ได้มีที่นั่งให้นั่งนะให้นั่งสบายๆเลยแบบเก้าอี้สตรีมเมอร์เลยเหมือนที่เราดูตอนที่เขาเล่นเกม stream อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันในการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยเราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Capture Card แบบนี้นะหูฟังที่มีไมค์นะครับแบบนี้นะฉากหลังสีเขียวแบบนี้นะเราก็ต้องมีไฟเพิ่มเข้าไปด้วยคิดว่าในอนาคตเราสามารถเป็นนัก stream ได้ไหมครับ
ได้
โอเคพี่ไอขอให้อาบิทเป็นนัก stream ตามความฝันของอาบิทนะครับ
ผมเป็นเด็กครับ
โอเคครับเป็นเด็ก
วันนี้นะครับผมจะมาขับรถในเกมนี้ครับ ผมกำลังขับรถแบบความเร็วสูงเลย โอเค ตอนนี้รถผมเร็วมากๆว่าตอนที่มันมีลูกกาตาเราอะต้องวิ่งหนีจากตัวนี้ให้ได้ ถ้าเราเจอห้องยาวๆ เราก็ต้องเจอกับผีตัวนี้ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าชีค ตายเลย
อยากจะลองเป็นนักร้องเพลงออนไลน์หนึ่งวัน เดี๋ยวพี่ไอจัดให้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเป็นนักร้องเพลงเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมาช่วยกันจัดอุปกรณ์กันก่อนนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นไฟวงแหวนนะคะ น้องไมลีน จะให้น้องไมลีนใช้เนี่ย เป็นไมค์สตูดิโอคอนเดนเซอร์นะคะ เราจะเปิดเพลงจากมือถือเข้าไปที่ Audio Interface เนี่ย เราสามารถทำได้ สอง แบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ต่อสายเข้าไปเลย หรือ สอง เราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ เราสามารถที่เข้า YouTube แล้วก็เปิดเพลงที่เราต้องการที่จะ cover ได้เลยนะคะ แล้วเรากดปุ่ม Elimination เนี่ย เขาก็จะตัดเสียงร้องเพลงออกให้เหลือแต่เสียงดนตรี
ดนตรี
ทำให้เราสามารถ
ร้อง
เพลงได้ โอเค
ค่ะ ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Cause it's only you nobody knew I put you first. And for you, go, I swear to the world.